สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เออพูดถึงก็วอร์มเสียงไปในตัวเลยแล้วกันเนาะ ช่วงนี้หนูสอบขอบคุณนะครับสู้ๆนะ คอนเสิร์ตคุณภาพมีหนูด้วยเหรออาจจะมีครับตอนนี้เขากำลังแว่วๆกันอยู่แว่วๆแบบเบาๆมากๆนะไม่ได้แว่วจริงจัง ดัชนีชัยลาย น้ำนี้อวยพรคนสอบปลายภาคหน่อยสู้ๆนะปลายภาคนี่คะแนนสำคัญมากเลยนะ เต็มที่เต็มที่เต็มที่ ไปต่อหน่อยค่ะเพลงใครอะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คืนนี้เล่นกี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มฮะมีคาถาสอบผ่านไหม ยากละงานยากละ ขอคนใจร้ายด้วยเพลงอะไรอะแม่คนใจร้ายอะ สอบจำเอิร์ธได้เปล่า เอิร์ธไหนวะ ปีหน้าเลยไอ้ไม่ได้มาวัดเขาตะคาวปกติมาทุกปีเสียดายอืม บางทีอาจจะชนกันนะเนาะหลายงานบางทีแบบ งานมัน อันนั้นมาก่อนนี่มาหลังอะเนาะ วัดพระแท่นดงลัง คุ้นๆหน้าหน้าเอิร์ธเนี่ย สวัสดีครับมาถึงอุตรดิตถ์ยังครับตอนนี้ยังอยู่พิษโลกอยู่เลยฮะ โธเจ้าหน้ามน อันเคยร้องเพลงคอยน้องสิบสองเดือนไหมคะ เคยอยู่นะพอแต่ว่าหนูจำไม่ค่อยได้อะ ไม่ค่อยได้ร้องเพลงสักเท่าไหร่ หนูไม่อยากติด F โซชาเลยเออทำมันได้สิ ไม่นี่หรอกวันนี้กินเอาไก่ไปกี่ชิ้นคะกินไปแล้วกินสันในแล้วก็ อกไก่นะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ หนูเคยเจอพี่ที่จันทบุรีอ่า มาไลฟ์นานยังครับเพิ่งจะไลฟ์ครับพี่รักพิษณุโลกหน่อยครับ กับบางกะปิ บ้างไหมไม่เลยไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปเลยตั้งแต่จบมาก็ไม่ได้ไปเลย เอ้ยมีไปครั้งหนึ่งไปร้องเพลง งานภาษาไทยแล้วก็ไม่ได้ไปสองปีแล้วมั้ง วันนี้มีโดมครับไม่ต้องกลัวฝนนั่นแหละถือว่าดีมาก หนูว่าจัดงานในช่วงหน้าฝนเนี่ยสุดยอดอะคือถ้าเกิดว่ามี มี มีโดมเนี่ยปลอดภัยแหละคนที่ตะโกนว่าถ่ายแน่ เออ เริ่มจำได้แล้วนะ เอิร์ธ ทำไมฉันคุ้นหน้าเธอจัง แต่เวทีไม่มีโดมหยอกเอาเอาแล้วไงขอร่มก็ได้สักคันหนึ่งป่ะร่มสักคันหนึ่ง อยากให้อยากไปหาเพลงรำคาญก็บอกกันเด้อระหว่างฝนตกอ๋อเหรอครับอ๋อครับ เดินทางปลอดภัยนะ เคยไปน่านไหมเคยไปครับพี่ เอฟ ซี ลุงเอจริงไหมครับ เออเดี๋ยวลุงเอไม่ไม่เขาไม่ค่อยได้ไปดูเลยช่วงนี้พี่ติดงานอะ พี่ชายกลับมาหายัง ฉันนอนค้าง น้องไรอันคะ ครับ ยักคิ้วพี่ยักคิ้วทีละข้างให้ดูหน่อย ไม่เป็นอะ ออฟฟิศ มาใกล้ๆออฟฟิศจะจะปิดออฟฟิศไปเชียร์นะหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าร้องเพลงเพอมากนะหัวหน้าไปเป็นนักร้องเหอะ จริงหัวหน้า ผมชอบดูคลิปของออฟฟิศติดมันมากตลกกลับมาหาหรือบายหยันนะเท่าฉันอยู่เธอก็ไม่อยู่ ตีลังกาอะไรล่ะคุณพี่